มาแล้วครับสีไหนครับก่อนโอ้โห สีชมพูสีเขียวและก็สี ส้มใช่ไหม ชมพูเขียวส้ม เข้าที่ครับนั่งลงครับ ระวังกระดกก้นขึ้นครับ ไป มาแล้วครับ สีไหนครับโอ้โหสีชมพู ส้ม เขียว ชมพูส้มเขียว มาแล้วครับชุดที่สองประเภทหญิงนะครับโอ้โหดูยากมาก เขียว เหลืองนี่เลยเขียวฟ้าส้มนะครับ มาแล้วครับชุดที่สามประเภทหญิงโอ้โหสีส้มนำโด่งเลยตามด้วยสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับ ส้มเขียวฟ้า สีชมพูพี่ต้อยสีชมพู ส้มเขียวฟ้านะครับชุดเมื่อกี้ มาแล้วครับสีเขียวเข้าไประดับหนึ่งตามด้วยสีส้มแล้วก็สีฟ้าครับ สีเขียวสีส้มสีฟ้า
เก่งมากลูกเก่งมาก เยี่ยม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 
รายการต่อไปนะครับเป็นประเภทชายนะครับระยะทางก็จะไกลขึ้นนะครับ แปดสิบเมตรนะครับแปดสิบเมตรชายนะครับรายการต่อไป
ร่มมันละ ร้อนนะร้อน โอเค ขออีกรูปหนึ่งขอให้วางวางวางกล้องหน่อย
ปล่อยตัวมาแล้วนะครับตอนนี้สีฟ้ากับสีส้มนะครับโอ้โหสีชมพูเข้าที่หนึ่งตามด้วยสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับ สีชมพูแซงทางโค้งสีชมพูฟ้าแล้วก็เขียวนะครับ แปดสิบเมตรชายรายการที่หนึ่งนะครับต่อไปรายการที่สองนะครับแปดสิบเมตรชายเช่นเดียวกัน